มีซับเนาะตัวนี้เป็นงานป้ายนะคะเอาไป80 บาทค่ะลูกค้าซิปข้างค่ะ มี2ตัวกัน มี2ตัวลูกค้าเปียไต่ไซส์ S นะของแนนใส่ยัง มีไซส์ S 2ตัวลูกค้าเอาไปเลยตัวนี้งานแบรนด์ค่ะ80 บาท พี่ต่ายต้องสุ่มเหรอฮะมันจะสุ่มไม่ได้แกเพราะว่าอันนี้ real time มากแบบคือมา80 บาท ของคนสูงไม่เกิน160นะต่ายใส่เพราะว่ามันลังค่ะ มีคนกดผิดขึ้นมาหนึ่งลำ
น้องเท้าขวาเลยอะ เอพีอ2 3
โอ้โห ไม่เป็นไร
เหลืออีกหนึ่งตัวนะ
ไม่เป็นไร ตัวนี้ลูกค้า90 บาท ตาลเอารหัสแค่
ตัวไหนก็มี
250 ถ้วนก็พอแล้วไหม
ตัวไหนก็มี พี่
250ถ้วนพอแล้วเนาะ
พี่ราคาตัวไหน
99
90 บาท
90 บาทแล้ว
นี่
<laughs> ราคาโคตรสุด สุดมากอะแม่ค้าขายส่งคงแอบมองฉันอยู่เธอเพื่อนชาวจีนคนนั้น
นหนู 239หมดแล้วค่ะ
อันนี้ได้ทั้งเซตนะคะขอสาวไซส์ S M ค่ะใส่กำลังสวยตัวนี้เท่ดีสำหรับต่ายใส่เพราะว่าต่ายชอบดีนอหนู240ค่ะ99ค่ะ นอหนู240ค่ะ99 บาทค่ะ หาบาร์ใส่เอานะคะลูกค้าแต่ตัวนี้ก็มีให้ติดแบบนี้นะคะเห็นไหมมันเท่นะ
นหนู240หมดแล้วค่ะ
มันยืดด้วยแกไซส์ S อีกแล้วเหรอแนน
โอ้เต็มชั้นละเต็มชั้นละ
ไซส์ S ปวดหัวมากเลยว่ะทำไมอ๋อถึงว่าของสต็อกมันทำไมเยอะมันมีกับ S เนาะ
แถม แถม
แถมมะ
แถมกระโปรง
ขายเสื้อแถมกระโปรงนะคะลูกค้า แอดมินบอกปลอบใจตัวเอง เพราะว่าเสื้ออันนี้เดี๋ยวนี้กำลังฮิตเนาะ ก็ถือว่าซื้อเสื้อละกันอก36ค่ะ
สีเขียว
แถมกระโปรงให้ค่ะสีน้ำตาลอมแบบคิม มีแค่4ตัวใช่ไหม
แต่สั้นๆมันโคตร
ใส่สั้นๆหนูข้าวเพ่ห่อน หนานบอก ลูกค้ากางเกงผ้าดีมากค่ะไซส์ M ค่ะก็ยังโชคดีเอาเสื้อมาแถม เสื้อป้ายไม้แถม1ตัว ชอบป่ะ ว่ะ น้องมา
EM ผมก็แล้วสัก
ลูกค้ากางเกงจะเป็นแบบนี้นะคะมีสายเนาะไม่สั้นนะคะกางเกงตัวนี้จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ มัดซิดแล้วมันมีกระดุม2 เมตรอีกค่ะ แล้วก็มัดนะคะ กางเกงไม่ยากนะคะแต่ใส่ไม่ได้มันเป็นเล็บแล้วก็ใส่ให้เสื้อตัวนี้ไปด้วยอ่ะ99 บาท
หนู242 242ค่ะ
นอหนู 242ค่ะใส่กางเกงไซส์ M นะแม่นะ ไงตัน
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอางานข้างหลังให้ไม่กี่แบบแล้วแต่จะขายต่ำทุนให้สัก5แบบเอาไหมคะลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพอแล้วเนาะแต่ว่า
เออเอากระโปรงผ้ามาเซลเลยกระโปรงผ้า
จ้ะ
เออเดี๋ยวได้
ข้างล้อสีฟ้าลูกค้าถามนั่นไงหนูข้างล่างสีฟ้ากับชมพูในมือหนูนั่นแหละที่ลูกค้าถามอะ ว่ามีหลุดไหมอะแล้วหนูว่าไม่หลุดอะคือรุ่นนั้นแหละเอามาหมดเลยค่ะ อ่ะไซส์ XL ค่ะ ใส่แบบนี้นะคะใส่เหน็บๆไว้นะ
นหนู244หมดแล้วค่ะ
มีเลย
นหนู246หมดแล้วค่ะ
แบบ สูง160
นหนู247หมดแล้วค่ะ
163ก็ได้ว่ะไม่สั้นมากใส่แล้วไม่สั้นนะคะลูกค้าแล้วก็มีเดี่ยวแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเสื้อคลุมค่ะโคตรคุ้มเลย คล้ายเหมือนโกรธใครมาโอ้แม่เธอนาง ลูกค้าตัวนี้มีไซส์ M ค่ะ แล้วก็ไซส์ XL ค่ะได้มา170ลูกค้าแต่ขายไปเลยค่ะ100เดียวบอกว่ามีข้อความ แสดงว่าลูกค้าดูจากแค่คนอื่นมาไหมเนาะ
เหลือ248 XL นะคะ
เหลือ248 XL นะลูกค้ามีของเยอะเลยรุ่นนี้แต่เซลล์ให้เลยค่ะ
ไป ใส่
ฮะ
ใส่
M หมดเลยเหรอ เสียดายอะ <laughs> ตัวนี้ติดไซส์ M หมดเลยลูกค้า ML 26 นะคะ M ไม่ใหญ่เป็นกางเกงทวิตเป็นกางเกงผ้าทวิตแบบนี้ค่ะลูกค้า49
แต่
บาทค่ะ มี8ตัวค่ะคอสาวไซส์ S นะคะติด M ค่ะมาเอาตัวอย่างมาให้พี่แต่งตัว ผ้าทวิตค่ะอย่างสวยเลยซิปข้างค่ะที่แต่ใส่อยู่เอวสูงนะคะอย่างนี้เลยค่ะนอหนู249
49
49ค่ะ
ไซส์ M นะ
ขายไปแบบ ขายไปหัวเราะไปหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง แน่นกับกระโปรงตัวนั้นนะเขาน่าจะเขาจะขายได้อยู่นะ แน่แน่นางต้องไปดูตั้งหลังแล้วแต่จะป้อแล้ว เอามาแฮมกะ ฮะ อันนี้หลุดมาหนึ่งตัวเหรอลูก
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว หลายแล้วแนนเอาตีปิดกระโปรงไล่หันในเหอแต่กระป๋อตีมากับเสริม
หนู249 หมดแล้วค่ะ
9เหลือ หมดละ
250หมดเหรอ
หมด
มีแต่ SM เหรอลูก
SM
กระโปรงผ้าดีมากใครที่มีเสื้อสีม่วงสีขาวเอามาใส่แมทนางได้นะลูกค้าข้างในจะเป็นซับกางเกงดีไม่ดีให้ลูกค้าดูเอาแต่ขายให้ลูกค้ามีแต่ไซส์ S M 50 บาทค่ะ
M ตัวได้ M ตัวได้
นอหนู251ค่ะ S ค่ะนอหนู251 M ค่ะมีประมาณ500ตัว <laughs> พูดเล่น50ตัว ทรงสลิมสวยมากลูกค้าต้องคิดนะว่าเรามีเสื้อม่วงทุกคนต้องมีเสื้อม่วง อ่ะเอาเสื้อม่วงมา match ค่ะเอาเสื้อขาวมา match ค่ะเอาเสื้อดำมา match ลูกค้าสวย ไม่สั้นนะคะลูกค้าดูไตไซส์ S อยู่
M S
ซับเป็นกางเกงค่ะลูกค้า
S หมดเลย
สีสวยมากนะคะตัวนี้ไปหาซื้อเถอะใน IG 200 กว่าบาทแน่นอนมีกระเป๋า นอหนู 251S นอหนู 251M S L 26 M L 28ค่ะไซส์ S อยู่
มีไซส์ละ15ตัว
มีไซส์ละ15ตัว M มาได้เลย แน่นี่อยู่ไหน งานติบินจะเอียเอาออกได้เลย นี่คือสต็อกมันไหมเนาะ ยังไปสองหา ML 2XL ข้างมัน M มาได้เลยนะคะลูกค้างานสวยนะคะแต่จะให้ดู เนี่ย มีซับแบบนี้เลย อันนี้คือราคามันแบบ เลยนะลูกค้า
ไปเลย
ถ้าแถมเสื้อได้แต่อยากแถมแต่มันมาแพงละช่างมัน50 บาทป่ะ วันนี้ออนไลน์ เต็มแล้วโซเชียลเรารู้สึกว่ายาวนานมากๆอ่ะอันนี้มีกี่ตัว
สอง
อันนี้ใส่ให้ลูกค้าเฉยๆนะคะให้แบบไม่คิดอะไรอ่ะ
1254 หมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่งานย้อมแมวนะเป็นงานที่ไม่ได้รีดเฉยๆค่ะ เป็นงานยากกินแล้วไหมเนาะ เอ็มยำมาหมดแล้วกะ
สั่งแกงเทศมาทำได้
สั่งแกงอย่างก็ สั่งแกงเฮ็ด